ถึกเลข
ที่โชคที่โชคที่หมานมาติ
นี่ลาถือเรียกก็ซื้อแสนกว่าบาทแสน
โอ้เนี่ย
ถึกเลขแสนกว่าบาทได้ซื้อที่เลยใช่ไหมฮะเราขัดแค่ห้า
งวดว่าหันเขาก็เราก็ให้เขา
สาม
สามโตสามโต
สาม นั่น
เมื่อนี้เอาสักหาหางพอ
หืมสองหาง
มาทุ
เนี่ยเราสิให้สองหางเราบ่ให้หลายงวดนี้มั่นใจได้แล้วว่า
ย ข้างแท้วะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อใจ
พ่อสุดใจ
ครับ
สุดใจบ่
สุดใจพุ่นแหละเราอะ
โอ้ สุดใจเมื่อนี้แล้วออกออกมาทุ่งนาพะนะ
มื้อมื้อนี้อยู่เราออกมาหม่องในเถียงนา
ทงนะ
ถึงนะ
ทุ่งนา
เสียงนะ
บางที่นะที่โชคที่หมันแล้ววะ
แม่นได้ได้นำเรามา
เออถึกเลข
ที่โชคที่โชคที่หมานมาติ
นี่ลาถือเรียกก็ซื้อแสนกว่าบาทแสน
โอ้เนี่ย
ถึกเลขแสนกว่าบาทได้ซื้อที่เลย
ที่หม่องเนี่ยซื้อ
ซื้อ
โอ้
ซื้อแสนก็บาทโอ้ถึกเลขหลาย
พอสุดใจ
อีกสามตัวอยู่ร้อยห้าสิบ
อืม
สองตัวอีกร้อยหนึ่งมาก
อืม
อืม
ครับ ซื้อ
โอ้
ซื้อแสนก็บาทโอ้ถึกเลขหลาย
พอสุดใจ
อีกสามตัวอยู่ร้อยห้าสิบ
อืม
สองตัวอีกร้อยหนึ่งมาก
อืม
อืม
ครับ
เอาเลยปะเอาซะเอา
นวลได้แต่
ซื้อที่หมองนี้ไว้เลย
นวดเลย พอดีพวกนี้เขาติดหนี้อยู่ทั้งอื่นนั่นว่าเขา
อืม
อืม
จะขายพอดีแล้วสกก็พอดีเลยว่า
พอดีเลย
ไอ้นี่อัน
แสนสอง
เจ้าของนาจะว่า
แสนสองเมียนมับได้แต่
โอ้ย เจ้าก็จะแม่นนอตอนว่าได้ขายอหย่างก็มาซื้อว่าตอนว่าเอาเงินซื้อๆมาซื้อที่คนมา
เอาเอาเงินฟรีมา
เอาเงินที่มาซื้อที่มันไม่แนวว่าหรอว่าตอนว่า โอ้ย
อ้าย คนมัน คนมันดวงเนาะไง
ก็จักสิไได้แล้วตอนว่า
เออ
มันมักเล่นเนี่ย
เออ คนดวงเนาะเช่นใดแล้วเนาะคนดวงกำลังมา
นอกจากนั้นก็มีแตัเทละ
อืม
น้อยดอกเทละห้าสิบหกสิบเทละร้อย
ไม่ขอแต่ให้ถือขอให้ถือ
งวดนี้ก็
ถือขาบาทนี่ดีใจอยู่นี่
งวดนี้ได้สามสิบบาทหน่อย
งวดว่า
แน่
ๆเอ้ยงวดเลยเด้หานี่กันเลย
หาหนึ่งอ่ะ
คอยกันใส่มันมีคอยให้เจ้าไปละแปดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งกันบ่
แม่นครับ
คอยมาเบิ่งแล้ว
อืม
มีหาหนึ่ง
อืม
กับสามหนึ่งกันบ่
ครับ
คอยก็เลยเอาต่อมาอีก
ให้
มันเบิ่งแล้วว่าเป็นนะนะ
มื้อมื้อนั้นพ่อบอกว่า ให้กลับมาเอาอีก แต่เขาไม่ได้กลับไป
แม่น
เราให้เพิ่นเบิดทุกตัว อืม
บัดนี้เราเราบอกว่าบ่บ่ทันได้อยากให้หลายโตมันนั่นสิว่าหลายโตระวังสิ
อืม
มันที่หลายตัวโคตร
แต่ว่าเรานี่ถืออยู่แล้ว
ครับ ถือ
บัด
แต่เราเจ็ด
บัดนี้ FC ก็สิว่าเอาทุกตัวที่บัดนี้
เอาทุกตัว
ไม่ต้องคัดสิว่าเอาทุกตัวเด้อบาดเนี่ย
ไม่ต้องคัดเอาทุกตัว
เออ
อันเพิ่นว่า
ปกติของพ่อสุดใจนี่ มีจากตัวครับคันคัดออกมาแล้ว
คาดออกว่าแล้วนะ
ถ้าจับคู่กันแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าจับคู่กันแล้วบ่แต่ว่ากับ
ขอหาให้สองให้ตินี่
เอ้ยขอหายสอง
ขอโทษ
แต่ว่ามันได้คืนเดียว
โอ้
มันบ่ทันหูว่าตัวใดเป็นตัวใด
แม่น
แต่ว่าเบิ่งออกมาแล้วมันมีมันสองตัวนี่คือที่เหนียวกว่าเขาอยู่นะ
อืม แบบ
โอ้สองตัวเลยเนื้อก็เขา
เออ แต่ว่ายังตัวรองยังบ่ทันหูเลยว่าไผเป็นรองเสียเป็นเนี่ย
อืม แบบเที่ยวว่างหันอีกแล้วนี่
อืม
เฮามาเที่ยวนั้น ไปยังไงบอกแบบนี้แหละ
ครับ
เอองวดแรกอะคอย
อืม
ไอ้มัน
มั่นใจว่า ไปคุยกับพยาพันธ์นั่นว่า
เออ
อืม
ครับ
พยาพันธ์ว่าได้เจ็ด
อืม
เอาไปใส่เก้าคอยตัวเดียว
ถ้า ถ้าแบบงวดนั่นเนี่ยตัวเดียวโคโลเลย
อืม แม่น
อันนี้เขามาเร็วโพดเนี่ยคือคือกันกับงวดว่าหัน
คือจงประทัดจงประทัดเบิ่งอหย่างเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
บ่ทันได้ไปไล่เลี้ยงดีๆเนาะ
ก็แรงประกอนน่ะเนาะเมื่อคืนนี่ก็มาเบิ่งเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
เอา
งวดนี้มีตัวใดนะครับพ่อ มีวิ่ง วิ่งแล้วบ่ถึกว่าขาดว่าพลาดได้บ่หันน่ะ
งวดว่าหันของเราศูนย์
วิ่ง วิ่งมา
วิ่งวิ่งหันน่ะ
มีหา
บ่บ่งวดว่าหัน
บ่
ว่หันพ่อให้แปดกับศูนย์
แปดกับศูนย์แล้วเนาะ
กับหนึ่ง
เออ แปดศูนย์หนึ่ง
แปดศูนย์หนึ่ง
ครับเลขวิ่งน่ะ
งวดนี้แหละมันวิ่ง มีหาหกเจ็ด
นี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนเลยเด้อ
ไล่เลย
ครับห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
ครับ
ตัววิ่งเนาะ
เออวิ่งหาหกเจ็ด
ตัวตัวหลักมันละเอา
เอาตัวหลัก
เออ เออ
เดี๋ยวเราสิวงกลมตัวใดเน้น
เดี๋ยวเราจะ จับคู่ให้
เออ
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ดโอ้เลขเลี้ยงเลยตัวนี้
เออวันนี้เที่ยง
มันนี่เลี้ยงเอา
เอาห้าหกเจ็ดตัววิ่ง
หกเก้า
วิ่ง
จับจับคู่ด้วย
เราจับคู่แล้วหกเก้า
เพราะ
หกเก้า
หกเก้า
เอาจับให้เลย
หกเก้าหรือมันเก้าหกเลยล่ะข่อยก็ยังมาตัน
สองตัว
ฮะ
คู่เลย เอาหกเก้าเก้าหก
เออหกเก้าเก้าหกเลย
เอาตัวไหน
เอาตัวเอาหกเก้าอันละ
หกเก้าละเด่น
เอาหกเก้า
เอาหกเก้าเนาะ
อืมเก้าหกซะ
อืม
หกเก้า
อืมตัวกลับไม่ต้องกลับหรอก
บ่ต้องกลับก็ได้
ให้เพิ่นกลับเอาครับ
ครับให้เพิ่นกลับเอา
เออบานี้ห้าเจ็ดตัวเดียว
วันนี้
อีกหา
เออห้าเจ็ดเท่านั้น
ห้าเจ็ด
อีกครั้งหนึ่งหาเจ็ด
สอง เออ
ห้าเจ็ด
เออเท่าสองตัวเท่านั้นพอ
โอ้
อ๋อ
ผมว่าจะขอหาตัวไหม
ทั้งหมดทั้งหมดสิบหางเลยแล้วว่ะ
เอาตัวร้องได้พ่อ
สิบหาง
ตัวร้องให้จะให้ผมมาเอาเมื่อใด
ฮะ
หรือจะให้ผมไปเลยสามตัวนะ
ฮะ
สามตัวไหมสามตัวจากหางนะ
สามตัวจักหาง
ครับ
ยังหมดตัน
หึ
นะสองสามตัวจักหางหนึ่งที
ครับ
ครับอยากได้สามตัวไหมครับ
ได้สามตัวนะครับ
โอ้
ส่วนอันสูตรเต็มนี่ ผมจะมาเอาอีกมือนึงมือหลังจะมาเอาอีกหรอกถ้าว่าพอครับท่านเบิดเลย
บ่บ่ครับบ่ท่านเบิด
นั่นบ่ห้าร้อยถือผู้เดียวอีกเดีเออ
อัน FC ที่ว่าเอาเอามาให้ดูหมดเลยที่ว่าคือเก่าแล้วเนาะ
อ่า อ่า
นี่ละ
พอจำได้บ่ครับมีตัวใดเนี่ยที่ตัวร้องมันนะครับร้องมันเหรอร้องอ่อนๆร้องอ่อนๆไอ้
ลองอ่อนๆสิ
ร้องอ่อนๆหกเก้ากับห้าเจ็ดใช่ไหม
ว่าว่ามันนั่นสิเอาได้บ่เนาะหกสามเนาะแต่ว่ามันบ่บ่เท่าใดก็ตัวนี้
มันเท่าใดเดียว
มันมีอยู่ในสิบตัวนั่นอยู่มันบ่
เอออยู่ในวงสิบตัวนั่น
ครับ
อ๋อ
มันอ่อนอ่อนอ่อน
มันอ่อน
อ่อนกว่าหกเก้ากับ
อ่อนก็หกเก้าก็ห้าเจ็ด
กับห้าเจ็ดเนี่ยครับ ครับมีตัวใดแน่ท่านนี้ หรือพ่อจะให้สามตัวไปเลย เดี๋ยวมือมือหลังผมจะมาตามอีกทีหนึ่งอืม
เดี๋ยวให้เราแน่นอนก่อน
อืม
เอาจังซี่
ไปหาพ่อจะพันมาสิ
บอกครับ
ยังครับ
อันนี้ให้หกเก้ากับหาเจ็ดเอาเนาะจับคู่เนาะ
เออเออ
อืม
บนรางบัดนี้ เอาสามตัวจักหางซะไปมื้อนี้
อืม
นะ
มีบ่
สามตัวหางหนึ่งเนาะ
ครับ
สามตัวหางหนึ่ง
ครับ
ครับ
ไม่หาว่ามีจักตัวที่จะได้เราบอกไว้อะ
อ้าวจากแล้วล่ะ
หามันบ่ติดอะ
บ่บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ
อันนี้แล้ว เอามาใส่หลักร้อยอีกแล้วพ่อนี่นี่
เนี่ยเอา
เอาใส่หลักร้อยสิ
เอาไหนมาใส่หลักร้อย
หลักหลักร้อยใส่นี่ละ
อันหนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
อ่า
เรียบร้อยถือแล้วล่ะ
อืมเราวันหนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า ตัวนี้เลยอันเลขตัววิ่งนี่พ่อเน้นไปที่ตัวใดแน่ครับ ตัววิ่งครับ พ่อให้น้ำหนักตัวใด
น้ำหนักหก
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 อ้าว
เออ
วงกลมสีแดงหก
วงกลมเลย
รองก็คือห้า
รองคือห้า
เออ
รองคือห้าขีดเส้น
หกเจ็ดนั่น
ครับ
ใต้เนาะ
แมน
เออ
ตัวหนัก ตัววิ่งคือหกเราจะวงกลมให้
เออ
ตัวรองจะขีดเส้นใต้สองตัวนี่ก็คือที่หกเก้านะพ่อเนาะ
เออ
โอ้นั่นวงทั้งสองระบาด
โอ้ยเนาะ
ว่าเป็นอย่างเอาวงครึ่งหนึ่ง
เอาวงเครื่องเดียวเอาวงก็วงไปรด
เออวงครึ่งเดียว
วงก็วงไปเลย
เนี่ยตัวนี้ว่าที่วงตัวนี้ วงผิด
โอ้
อืม
อายผิดจะว่ากันเด้อ
นี่ละสั้นนี่ละ
เออ
คอยบ่ฮู้ประเด็น
ก็ตามสูตรแล้วครับพ่อ
ให้มาตามสูตร
ตามสูตรตามสูตรเอาบานี้
เอาให้ให้เราโซ่จากบาทเนี่ย
ได้เวลาโชว์แล้ว
อืมพี่น้องถ่ายโดนแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องที่มาถ่าดุน
เอาไปเนาะเอา
เดี๋ยวถ่าจังใด
นั่งลงพ่อ
นั่งนั่งคือเก่า
นั่งลงติโอ้
อ่านั่งคือเก่าละ
แล้วล่ะครับ
นั่งลงติ
ครับเอาไว้ประมาณเอิกเลยนะครับเพราะเพราะเพิ่นเห็น
เออ นั่นละอืม
อ่ะนี่
โอ้ดังแถพ่อเฮาเนี่ยเพื่อนเนี่ยพ่อสุดใจ
ชัดเจน อ้าวที่หมองนี้อย่าลืมเด้อเรา
อืม
เงินถือเลขเด้อนี่
ถึงเลยได้กันถึงเลย
ยังถึงเด็กนี่นะ
บ่แม่นว่าเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงนี่เงินฟรีเงินฟรีได้ได้ทีฟรีเด้อนี่
เดี๋ยวทีฟรีเนาะ
เออ
จนเขาด่าเลยแล้ว
อ่า
เออ
ไอ้เงินซื้อๆก็มันสึก
พ่อยกขึ้นนิดนึง
ครับอ๋ออ่ะ
เออ
เออเอา
นี่แหละพี่น้อง
โอเคครับ
จดแคปไปเลย
ตัววิ่งนี่ ตัวเด่นที่สุดคือหก
อืม
มีหามีหกมีเจ็ด
เออห้าหกเจ็ด
แต่ว่าพ่อบอกว่าเด่นที่สุดคือหก
หก
รองลงมาคือหาวงกลมครึ่งเดียวพอ
เออ
อืม
บัดนี้จับคู่นี่หกเก้ากับหาเจ็ดนี่ เด่นที่สุดก็คือหกเก้าสามตัวเอาหนึ่งไว้หลักร้อยกับหนึ่งหกเก้าหรือผู้ใดมักหาเจ็ดก็เอาหนึ่งไปใส่หนึ่งห้าเจ็ดจังสี่ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
อืม
เออแล้วแต่
อืม
อืมครับอ่ะเอาอ่ะพี่น้องแคปได้แคปตัวเลขบ่หลายว่าที่ขอหาหางเราให้สอง
อืม
เราว่ามันสิหลายแล้วว่ะ
มันสิหลายซ้ำนี่ก็ถือแล้วแล้ววะ
สิหลายโพดสิหลายโพด
เออ
โอเค
อ่าพอแล้วครับพ่อ
ครับผม
โชว์โดนแล้ว
เออไป
อืม
ตอนนี้ตัวเนาะ
เท่านี้แหละครับผมอ้าวขอบคุณ
เอาครับจังใด
เออ
คุณพ่อสุดใจมากครับผม
จังใดจังใดถ้า
เอาพ่อ ขอบคุณครับสวัสดีครับเราจะฝากปะครับ
สวัสดีครับไป
ครับหลาน
เอาเข้าไปครับร้านดิจังใดผมสิมาหามาอีกตัว
ไปหาหลาน ครับ
เที่ยวหนึงถ้าถ้ามีตัวเด็ดๆตัวเดียวบาดนี้
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมถามมันนี่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม